ครับมโนกนขกครับวันนี้มาที่ มหาลัยรังสิตครับ มางานสัมมนาเรื่องพลังงานครับ ก็ เรื่องสัมปทานครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับ คนก็กำลังทยอยมา ก็มีมาลงทะเบียนครับก็มาทุกทุกสีทุกกลิ่นนะครับวันนี้ เป็นผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู วันนี้เป็นการสัมมนาวิชาการ เกี่ยวกับทรัพยากรของประเทศไทยครับของศูนย์ วิจัยนโยบายพลังงานทรัพยากรม.รังสิตครับ
ทดสอบเช็ค เทสทดสอบ
ก็เดี๋ยวผมทำข่าวไปฝากครับ ก็น้ำมันบ้านเรามันมีเยอะแยะครับแต่ว่า คนไม่ค่อยรู้ แล้วก็โดน ปิดบังข้อมูลข่าวสารครับ ก็ รอดูครับ รอดูข่าวนะครับ ที่มีปัญหาก็คือ การยื่นสัมปทานรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเก้าแปลง ภาคเหนือภาคกลางเจ็ดแปลงภาคอีสานสิบหกแปลงอ่าวไทยอีกหกครับ นี่คือปัญหา เพราะว่ามันใช้ระบบเดิมๆที่ว่า ประเทศเราเสียเปรียบครับ เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวทำข่าวไปฝากก็ งานนี้ ผมขอบอกตรงๆครับว่า ทุกสีทุกกลิ่นครับต้องต้องเข้าใจครับเรื่องพลังงานครับ อย่าโทษฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งนะฮะ มันพิสูจน์ได้ครับ
เช็คเช็คทดสอบ
งานนี้พิสูจน์ได้
ทดสอบเช็ค ทดสอบหนึ่งสองเช็ค
มีข้อมูลเยอะแยะฮะเดี๋ยวยังไงผมทำข่าวไปฝากครับ
เช็ค ทดสอบ
มโนกนขกครับสวัสดีครับ
ทดสอบ สี่ ทดสอบเช็คหนึ่งสองเช็ค